สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะครับ เรื่องภัยธรรมชาตินะครับ ตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะครับก็คือ 1 นะครับ วิเคราะห์ผลกระทบจากความรุนแรงของภัยธรรมชาติที่มีต่อร่างกายจิตใจและสังคมนะครับ 2 ก็คือระบุวิธีปฏิบัติตน เพื่อความปลอดภัยจากธรรมชาตินะครับ โดยในผังสาระการเรียนรู้ของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็น ภัยธรรมชาติ 4 อย่างนะครับ ก็คือ อุทกภัย วาตภัย สึนามินะครับ แล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ เริ่มที่อย่างที่1ครับ ก็คือเรื่องของ ลักษณะของภัยธรรมชาตินะครับ มาดูกันก่อนว่าภัยธรรมชาติที่ว่ามานั้นนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มที่อย่างที่1นะครับ ก็คือ ภัยธรรมชาติเนี่ยหมายถึง อันตรายนะครับที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว จากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีความร้ายแรงนะครับที่สามารถส่งผลต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยภัยธรรมชาติอย่างที่1นะครับก็คืออุทกภัยนะครับ อุทกภัยคืออะไรนะครับ ก็คือภัยที่เกิดจากน้ำนะครับ เช่น น้ำท่วมนะครับ หรือว่าน้ำป่าไหลหลากนะครับ เราก็เรียกเป็นอุทกภัยนะครับ โดยสาเหตุของการเกิด อุทกภัยนะครับ ก็คือ มีได้ทั้งจาก1น้ำป่าไหลหลากนะครับ ก็คือการที่ฝนตกจำนวนมากนะครับ แล้วน้ำเนี่ยจากบนเขาบนป่าเนี่ยก็ไหลลงมานะครับ2นะครับก็คือเกิดจากเขื่อนพังนะครับ หรือว่าน้ำในแม่น้ำเนี่ยล้นคลองหรือว่าตลิ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเกิดได้จากการที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับ นี่ก็จะเป็นสาเหตุรวมๆนะครับ ที่ทำให้เกิด อุทกภัยนะครับ โดยการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุทกภัยนะครับ ในขั้นของการเตรียมตัวนะครับ ก็คือการเฝ้าระวังนะครับ ก็คือ1นะครับ เราจะต้อง ติดตามสภาพอากาศนะครับ และคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เสมอนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยทราบถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ก็คือการติดตามข่าวดู 2นะครับก็คือเชื่อฟังคำเตือนนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือว่าประกาศเตือนภัยน้ำท่วมของราชการนะครับ และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยา หรือว่าราชการเนี่ยมีการประกาศเตือนภัยน้ำท่วมนะครับ หมายความว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เราจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ3นะครับก็คือการเตรียมกระสอบทรายเพื่อทำคันกั้นน้ำนะครับ และอพยพไปอยู่ในที่ อาคารที่มีความสูงนะครับ หรือมีความแข็งแรงนะครับ การเตรียมกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำนะครับ ก็ช่วย ลดความเสียหายนะครับในการเกิดน้ำท่วมได้นะครับ 4นะครับจัดเตรียมเชื้อเพลิงอาหารแห้งและเครื่องดื่มสำรองไว้ใช้นะครับในกรณีที่เกิดน้ำท่วมเป็นระยะเวลานานนะครับ5นะครับเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้เพื่อรับมือกับการเกิดอุทกภัยเสมอ ได้แก่อะไรบ้างนะครับเช่นถ้าเกิดในบ้านของนักเรียนเนี่ยมีคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับการเตรียม ห่วงยางนะครับหรือว่าเสื้อชูชีพเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นนะครับ เมื่อเกิดอุทกภัยนะครับเมื่อเกิดอุทกภัยก็คือหมายถึงขั้นตอนที่เราจะทำนะครับเมื่อที่มันเกิดน้ำท่วมแล้วนะครับ1นะครับก็คือหากน้ำไหลเข้ามาท่วมภายในบ้านนะครับต้องรีบตัดสะพานไฟก่อนนะครับเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ2นะครับก็คือไม่เล่นน้ำนะครับขณะเกิดอุทกภัยเพราะว่าอาจจะถูกน้ำพัดพาและจมน้ำได้นะครับหรือว่าจะติดเชื้อโรคนะครับที่มากับน้ำหรือถูกไฟฟ้าช็อตได้นะครับ3นะครับสวมรองเท้าบูทยางทุกครั้งที่เดินลุยน้ำนะครับ เพื่อที่เราจะป้องกันสัตว์มีพิษนะครับซึ่งอาจจะมากับกระแสน้ำนะครับหรือว่าหนีจากน้ำท่วมขังขึ้นมาอาศัยอยู่บนพื้นดินนะครับเช่นงูตะขาบแมงป่องนะครับแล้วก็ยังเป็นการป้องกันโรคที่เกิด จากเป็นโรคผิวหนังนะครับจากน้ำที่สกปรกนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลได้นะครับ4นะครับบริโภคอาหารและน้ำดื่มสะอาดที่ ต้มสุกนะครับเพื่อป้องกัน โรคในระบบทางเดินหายใจทางเดินอากาศนะครับ5นะครับติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดและติดตามคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ6นะครับเตรียมความพร้อมที่จะอพยพไปในที่ปลอดภัยนะครับเมื่อสถานการณ์คับขัน และ7นะครับให้นึกถึงความปลอดภัยของชีวิตมากกว่าทรัพย์สินนะครับ ถ้าเกิดเหตุที่มันจำเป็นจริงๆนะครับเราไม่สามารถนำทรัพย์สินไปได้เนี่ยก็ให้เรามองถึงความปลอดภัยของชีวิตตัวเองเป็นหลักก่อนนะครับ ในภาพนะครับก็เป็นการสวมรองเท้าบูทนะครับเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษ แล้วก็เชื้อโรคนะครับ หลังเกิดอุทกภัยนะครับก็คือหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย1นะครับก็คือเก็บกวาดซากความเสียหายนะครับทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับ2นะครับเมื่อเจอซากสัตว์ตายนะครับให้รีบฝังกลบโดยเร็วนะครับเพื่อป้องกันโรคระบาดนะครับ3ติดตามประกาศ ทางราชการนะครับและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินซ้ำขึ้นมานะครับ ต่อมาครับ เป็นเรื่องของวาตภัยนะครับวาตภัยหรือว่า ภัยที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับลมนะครับ ในภาพนี้เป็นพายุทอร์นาโดนะครับ หรือว่าลมงวงช้างที่กำลัง หมุนด้วยความเร็วสูงนะครับ ค่อนข้างน่ากลัวเลย วาตภัยนะครับ คือภัยธรรมชาติที่เกิดจากการมีลมพัด ด้วยความเร็วและความรุนแรงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นได้ในฤดูฝนนะครับ พายุเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ ได้แก่ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับ พายุหมุนเขตร้อน และพายุทอร์นาโดนะครับ ซึ่งความเร็วของพายุเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ การปฏิบัติตนนะครับเพื่อความปลอดภัยจากวาตภัยนะครับ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับ 1 เลยก็คือ ติดตามรายงานสภาพอากาศนะครับ และคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และทางราชการอยู่เสมอนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือได้ทันท่วงทีนะครับ 2นะครับ เราก็ต้องรู้จักสังเกตลักษณะสภาพอากาศก่อนเกิดพายุนะครับ เช่น อากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันนะครับ ลมสงบ ความชื้นในอากาศสูงนะครับทำให้เรารู้สึกเหนียวตัวนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆ นะครับ ก็อาจจะเกิดพายุได้ 3นะครับ ตรวจสอบสภาพบ้านเรือน และดูแลซ่อมแซมให้มั่นคงแข็งแรงอยู่เสมอนะครับ และ 4ครับ เมื่อเข้าฤดูฝนนะครับ ควรเตรียมอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นนะครับ เช่น ไฟฉาย เทียนไข แล้วก็ยารักษาโรคไว้ให้พร้อมนะครับ เมื่อเกิดวาตภัยนะครับ 1เลยครับ ก็คือต้องอย่าตกใจนะครับ มีสติ ปกป้องตนเองให้ปลอดภัยนะครับ 2 ไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและแก๊สทุกชนิดนะครับ 3 ไม่หลบอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ หรือว่าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ เพราะว่าอาจจะล้มลงมาทับเราได้นะครับ 4 อยู่ในบ้านหรืออาคารนะครับ ควรออกห่างจากหน้าต่าง หรือวัสดุอื่นๆที่อาจหล่นทับนะครับ 5 นะครับ ถ้าอยู่นอกบ้านนะครับ ก็ ควรเข้าไปอยู่ในบ้านหรืออาคารนะครับ หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สายไฟนะครับ หลังจากเกิดวาตภัยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ 1 นะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างนะครับ 2 นะครับ รีบออกจากบ้านหรืออาคารนะครับ เพื่อป้องกันการถล่ม 3 นะครับ ติดตามประกาศทางราชการแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ เผื่อเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับ ต่อไปครับ 1.3 แผ่นดินไหวนะครับ ก็คือการเกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นหินนะครับ ตามรอยเลื่อนทำให้แผ่นดินเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ สาเหตุของเขาก็คือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนะครับ หรือว่าจะเป็นการปะทุของภูเขาไฟ การระเบิดของภูเขาเพื่อสร้างเขื่อนนะครับ ก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้ทั้งนั้น นะครับ โดยการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากแผ่นดินไหวนะครับ ก็คือ 1. จัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านในห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าสิ่งของที่มีน้ำหนักมากบนที่สูง นะครับ เพราะว่าอาจหล่นลงมากระทบร่างกายให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ 2นะครับ ผูกยึดอุปกรณ์ของตกแต่งที่อาจก่อให้เกิดอันตรายนะครับ หากมีแผ่นดินไหว เช่น ผูกหรือยึดตู้โชว์นะครับ ชั้นวางหนังสือไว้กับพื้นหรือผนังให้แน่นนะครับ 3. จัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับ ไว้ให้พร้อมก็คือเช่น ไฟฉายนะครับ กระเป๋ายา 4. นะครับก็คือเรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลนะครับ และการปฏิบัติตนที่ถูกต้อง เพื่อเตรียมรับสถานการณ์แผ่นดินไหวอยู่เสมอ และ 5 นะครับอาจจะฝึกซ้อมการปฏิบัติตนหากเกิดแผ่นดินไหวอยู่ด้วยนะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับก็คือ 1. ควบคุมสติให้มั่นคงนะครับ พยายามอย่าตื่นตระหนก หากอยู่ในบ้านนะครับ ควรอยู่ในบ้านเช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าหากอยู่นอกบ้านนะครับ ไม่ควรวิ่งเข้าบ้านนะครับ เพราะอาจได้รับอันตรายนะครับ 2นะครับ อยู่ห่างจากเสาไฟต้นไม้ใหญ่หรือว่าตึกสูงนะครับ เพราะว่าอาจจะล้มทับหรือพังทลายลงมานะครับ 3นะครับ หาที่กำบังในส่วนของบ้านนะครับ ที่มีโครงสร้างมั่นคงและแข็งแรงนะครับ อยู่ห่างจากประตูหรือหน้าต่างนะครับ หรือบริเวณที่เป็นกระจกนะครับ 4นะครับ หากอยู่ในรถยนต์นะครับ ให้หยุดรถแล้วก็อยู่ในรถจนกว่าการสั่นสะเทือนจะหยุดนะครับ แล้วก็5นะครับ ไม่ใช้ไม้ขีดไฟเทียนไขนะครับ หรือว่าสิ่งที่เกิดให้เกิดประกายไฟนะครับ เพราะว่าระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอาจมีการมีแก๊สรั่วได้นะครับ 6นะครับ ไม่ใช้ลิฟต์ขณะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ 7นะครับ อยู่ห่างจากชายฝั่งนะครับ เพราะว่าอาจเกิดคลื่นใหญ่ซัดเข้าหาฝั่งหลังแผ่นดินไหวได้นะครับ อันนี้เป็นภาพความเสียหายนะครับ จากแผ่นดินไหวที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ หลังเกิดแผ่นดินไหวนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ 1. สำรวจตนเองนะครับ และคนอื่นว่า ได้รับบาดเจ็บหรือไม่นะครับ แล้วก็ทำการปฐมพยาบาล 2นะครับ รีบออกจากตึกอาคารที่พังเสียหาย เพราะว่าอาจมีการถล่มลงมานะครับ 3. สวมรองเท้าบูทยางนะครับ หรือว่ารองเท้าหุ้มส้นนะครับ เพราะว่า ในเศษซากปรักหักพังเนี่ยอาจจะมีของแหลมคมทิ่มตำเราได้นะครับ 4นะครับก็คือตรวจสอบสายไฟท่อน้ำและก็ท่อแก๊สนะครับ ว่ารั่วหรือไม่ แล้วก็ไม่อยู่ใกล้สายไฟที่ร่วงลงมาหรือขาดนะครับ เพราะว่าอาจจะมีไฟฟ้าดูดเราได้นะครับ 5. ติดตามประกาศทางราชการนะครับ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็อาจจะ เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับเรานะครับ 1-2 ครั้งนะครับ ก็ควรที่จะศึกษาไว้นะครับ ก็คือในเรื่องของสึนามินะครับ สึนามิเนี่ยคือคลื่นน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่เกิดจากแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับ ซึ่งคลื่นน้ำเนี่ยจะซัดเข้าสู่ชายฝั่งทะเลได้นะครับ โดยสึนามินะครับก็จะมีสาเหตุการเกิดมาจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่นะครับ ภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุ หรือว่าดาวหางหรืออุกกาบาตตกลงสู่มหาสมุทรนะครับ โดยการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คือสังเกตน้ำทะเลนะครับ หากน้ำในทะเลเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วและผิดปกติเนี่ยให้นักเรียนสันนิษฐานเลยว่าอาจเกิดสึนามินะครับ ให้เรารีบเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ เช่นบนภูเขาสูงนะครับ บนชั้นของอาคารสูงนะครับ จนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ แต่นะครับถ้าเกิดบ้านนักเรียนนะครับ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดสึนามินะครับ ควรจัดเตรียมสิ่งของ เครื่องใช้และอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ในยามฉุกเฉินติดบ้านไว้เสมอนะครับ 3นะครับ ติดตามข่าวสารจากทางราชการและสื่อต่างๆ อย่างสม่ำเสมอนะครับ หากมีประกาศแจ้งเตือนภัยนะครับ จะได้อพยพหนีภัยทันทีนะครับ 4นะครับ หากได้ยินเสียงไซเรนเตือนสึนามินะครับ ควรรีบอพยพขึ้นสู่ที่สูงทันทีนะครับ 5นะครับ ก็ให้นักเรียนกำหนดจุดนัดพบที่ปลอดภัยนะครับ กรณีที่เกิดภัยพิบัตินะครับ จะได้ไม่พลัดหลงกับผู้ปกครองนะครับ และ 6นะครับ ถ้าเป็นไปได้ นะครับ ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมฝึกซ้อมหนีภัยสึนามินะครับ เมื่อเกิดสึนามินะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะครับ 1 ก็คือการตั้งสติให้มั่นคงนะครับ และไม่ตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปนะครับ จะต้องเตรียมร่างกายเนี่ยให้พร้อมรับมือสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอนะครับ 2นะครับ ทำการอพยพไปยังพื้นที่สูงนะครับ ที่ตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งมากที่สุด นะครับ พร้อมทั้งจัดเตรียมอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็นติดตัวไปด้วยนะครับ 3 อย่านำเรือเข้าใกล้ชายฝั่งนะครับ หากได้รับสัญญาณเตือนภัยว่าจะเกิดสึนามิ หลังเกิดสึนามินะครับ เราจะต้องตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างนะครับ 2นะครับ ก็คือระมัดระวังในเรื่องการเกิดโรคติดต่อนะครับ เช่นโรคระบบทางเดินอาหาร เนื่องจากการขาดแคลนน้ำนะครับ และก็อาหารที่สะอาดเพื่อบริโภค ดังนั้นนะครับ จึงควรต้มน้ำดื่มและรับประทานอาหารปรุงสุกอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องของการขับถ่ายให้ถูกสุขลักษณะนะครับ 3 ติดตามประกาศจากทางราชการนะครับ อย่างใกล้ชิด เราก็รู้จักกับภัยธรรมชาตินะครับ 3-4 อย่างไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของผลกระทบจากความรุนแรงของภัยธรรมชาตินะครับ แน่นอนครับผลกระทบที่1เลยนะครับ ก็คือเรื่องของผลกระทบต่อร่างกายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือ 1 ร่างกายนะครับ ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต 2นะครับเกิดการเจ็บป่วยจากโรคที่ระบาดหลังเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาตินะครับ เช่น โรคระบบทางเดินอาหารนะครับ เนื่องจากการขาดแคลนอาหารนะครับ 2 คือเรื่องของโรคที่เป็นสัตว์เป็นพาหะนำโรคนะครับ อาจจะมาจากน้ำท่วมนะครับ เช่นโรคฉี่หนูนะครับ 3นะครับผู้คนไร้ที่อยู่อาศัยนะครับ ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค เช่นน้ำอาหารและยารักษาโรคนะครับ 2นะครับในส่วนของผลกระทบต่อจิตใจนะครับ ก็คือ 1 ในเรื่องของการเกิดความโศกเศร้าเสียใจนะครับ จากการสูญเสียชีวิตของคนในครอบครัว แล้วก็ความเสียหายของบ้านเรือนและทรัพย์สิน 2นะครับก็คือเกิดความเครียดซึมเศร้า วิตกกังวลจากการสูญเสียสิ่งต่างๆนะครับ ผลกระทบนะครับต่อสังคมนะครับก็คือ 1 เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมากนะครับ จากการสูญเสียรายได้ทางการเกษตรและการท่องเที่ยวนะครับ 2. สิ้นเปลืองงบประมาณของชาตินะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ต้องนำงบประมาณมาซ่อมแซมหรือ สร้างที่อยู่อาศัยใหม่ให้กับผู้ที่ประสบภัยจากการควบคุมโรคระบาดนะครับ แล้วก็การบูรณะสิ่งก่อสร้างต่างๆ 3นะครับก็คือสูญเสียทรัพยากรบุคคลในการพัฒนาประเทศนะครับ ภัยพิบัติธรรมชาตินะครับ ส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจและสังคมเป็นอย่างมากนะครับ การเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนอย่างถูกวิธีในการเตรียมตัวรับมือภัยธรรมชาตินะครับ จะทำให้เกิดความปลอดภัยและช่วยลดความเสียหายต่างๆได้มากนะครับ ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะครับ เกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับ แล้วก็การปฏิบัติตนทั้งการเตรียมความพร้อมนะครับ ขณะเกิดแล้วก็หลังเกิดภัยพิบัตินะครับ ก็วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ